せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนีตายตัวร้ายสวมรอย บทที่57แผ่นดินไหวอยู่ราวๆหนึ่งเค่อก่อนที่พื้นพิภพจะกลับคืนสู่ความสงบนิ่ง หวีหว่านอินยังคงนั่งอยู่ตำแหน่งเดิมอย่างเหม่อลอย จนกระทั่งองครักษ์ดึงตัวเธอให้ลุกขึ้น ฮองเฮา พวกเราต้องเดินทางต่อ เราฝังร่างเซี่ยเฟยไว้ที่นี่ดีหรือไม่ ฮองเฮา หวีหว่านอินสูดหายใจเข้าลึกๆ ตอนนี้มีองครักษ์เหลืออยู่เพียง5 คนเท่านั้น แถมทุกคนยังได้รับบาดเจ็บ ทว่าโชคยังดีที่เป็นเพียงบาดแผลเล็กน้อย หวีหว่านอินตบหน้าตัวเองแรงๆ เพื่อดึงสติให้กลับคืนมาอีกครั้ง ฝังเลย พยายามลบร่องรอยของพวกเราให้หมด หรือไม่ก็ทิ้งร่องรอยไว้ที่อื่น หลอกให้คนที่ตามมาสับสน องครักษ์นายหนึ่งแยกตัวไปจัดการเรื่องนี้ ส่วนอีก4 คนคอยคุ้มกันหวีหว่านอินหนีต่อ ม้าทั้งหมดถูกฆ่าตาย คนทั้งคณะจึงต้องเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางที่รกร้าง ห่างไกลจากผู้คน ช่วงพระอาทิตย์ตกดิน เป็นเวลาที่เรี่ยวแรงของหวีหว่านอินหมดลงพอดี พวกเขาหาถ้ำเพื่อค้างแรม ไม่มีการก่อกองไฟ ทำได้เพียงกินอาหารแห้งที่พกมาด้วย หวีหว่านอินกินไปได้ไม่กี่คำก็หมดความอยากอาหาร นั่งกอดเข่าอย่างเหม่อลอยอยู่ที่มุมถ้ำด้านหนึ่ง วันนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย จนเธอได้แต่คิดวนไปวนมา สุดท้ายก็มีแค่2คำถามที่วนเวียนอยู่ในหัว ทำไมเมื่อคืนเธอถึงมองไม่ออกว่าเซียโหตั้นกำลังหลอกตน แล้วทำไมถึงไม่หาปืนให้เจอเร็วกว่านี้ อาจเป็นเพราะท่าทางของหวีหว่านอินดูไม่ค่อยสู้ดี องครักษ์จึงเหลือบมองอยู่หลายครั้ง ก่อนจะหันไปกระซิบปรึกษากันครู่หนึ่ง ในที่สุดหนึ่งในนั้นก็ล้วงจดหมายฉบับหนึ่งออกมา แล้วมอบให้กับหวีหว่านอิน ฮองเฮา ก่อนออกเดินทาง ฝ่าบาททรงมอบจดหมายฉบับนี้ให้กระหม่อมเก็บรักษา ตรัสว่าเมื่อพ้นภัยแล้ว จึงค่อยส่งมอบแก่พระองค์ แต่กระหม่อมเห็นว่าควรมอบให้พระองค์ก่อนเวลา บางทีพระองค์คงอยากทอดพระเนตร หวีหว่านอินแทบจะกระชากจดหมายมาเปิดอ่านอย่างร้อนใจ เธออาศัยแสงสว่างลำสุดท้าย อ่านเนื้อหาในนั้นอย่างรีบร้อน จดหมายเขียนด้วยตัวอักษรแบบย่อ เป็นลายมือที่เขียนอย่างสวยงามเป็นระเบียบ แต่ไม่ใช่ลายมือที่เซี่ยโหวตั้นมักเขียนให้เธอดูบ่อยๆ ตัวอักษรในจดหมายเหมือนตัวอักษรที่เขาเขียนในวันปีใหม่ บรรทัดแรกเขียนว่า ถึงหวานอิน ภรรยาสุดที่รัก บรรทัดที่สองคือ ฉันชื่อจางซัน ถึงหวานอิน ภรรยาสุดที่รัก ฉันชื่อจางซัน ถ้าอยากหัวเราะก็หัวเราะได้เลย ตอนเด็กมีคนถามบ่อยๆว่าได้ชื่อนี้มาได้ยังไง มันเป็นโปรโมชั่นที่แถมมาตอนเติมเงินมือถือหรือไม่ ถึงได้เชยสักขนาดนี้ แต่ความจริงพ่อแม่ฉันภูมิใจกับชื่อนี้มาก คิดว่ามันไม่เหมือนใคร และจะทำให้ฉันเป็นที่จดจำของคนอื่นๆ แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ตั้งแต่เล็กจนโต ฉันไม่เคยเจอใครที่ชื่อซ้ำกับฉันเลย ตั้งแต่ประถมจนมัธยม ฉันจะเป็นคนแรกที่ครูจำได้ แต่นอกจากชื่อที่พอจะอวดได้บ้าง อย่างอื่นก็งั้นๆ ฉันเรียนหนังสือปานกลาง ไม่ดีไม่แย่ เคยได้ที่หนึ่งวิชาชีวะอยู่2 ครั้ง ส่วนภาษาอังกฤษ เวลาทำข้อสอบก็อาศัยใช้ลูกเต๋าเลือกคำตอบเอา อ้อจริงสิ วิชาพละฉันก็ไม่เลวนะ เวลามีกีฬาสี ในห้องจะลงชื่อให้ฉันแข่งวิ่งระยะไกลเสมอ อ่านมาถึงตรงนี้ เธอคงแปลกใจว่าทำไมฉันถึงเอาแต่พูดถึงเรื่องสมัยมัธยมต้น นั่นก็เพราะในโลกของพวกเรา ความทรงจำของฉันหยุดอยู่แค่ตรงนี้ ตอนอยู่มัธยมต้นปี3 ฉันเล่นมือถือระหว่างนั่งเรียน จู่ๆก็ถูกหน้าต่างโฆษณาดูดเข้ามาอยู่ในนิยาย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต้องตั้งใจฟังขณะครูสอน ตอนที่ฉันมาเป็นเซี่ยโหตั้นใหม่ๆ ร่างนี้เป็นเพียงเด็กน้อยอายุ6 ขวบ 2 ปีแรกที่ฉันเป็นเซี่ยโหตั้น บางครั้งฉันก็สงสัยว่าโลกภายนอกในนิยายมีอยู่จริง หรือเป็นแค่จินตนาการที่เกิดขึ้น ขณะที่ฉันไม่สบาย เพราะในโลกที่มีทั้งแอร์ อินเทอร์เน็ต ทั้งประกันสังคม หรือแม้แต่ยาแอสไพริน ฟังแล้วก็เหมือนไม่ใช่ความจริง จะว่าไปก็ตลกดี ตอนแรกที่ฉันมาที่นี่ รู้สึกว่าตัวเองเข้ามาอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่พอวันนี้มองย้อนกลับไป แม้แต่ชื่อดาวโรงเรียนตอนมัธยมต้น ฉันก็เกือบลืมไปแล้ว ทุกอย่างในโลกด้านนอก เหมือนภาพลวงตาฉากหนึ่ง จนกระทั่งเธอถามฉันว่า How are you ที่แท้แล้วทุกอย่างเป็นความจริง ที่แท้แล้วฉันเคยมีพ่อแม่ เคยมีเพื่อน มีอนาคต มีชีวิตอยู่ในโลกอีกใบ ฉันเป็นคนที่น่ารังเกียจ ตั้งแต่เธอตัดสินใจยื่นมือเข้ามาช่วย ฉันกลับเลือกที่จะตอบแทนความจริงใจของเธอด้วยการหลอกใช้ ฉันหลอกให้เธอเชื่อใจ ยอมเป็นพันธมิตรกับฉัน และใช้สิ่งที่เธอรู้เกี่ยวกับนิยายเรื่องนี้ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง เพราะนั่นคือหนทางเดียวที่ฉันสามารถจัดการกับไทเฮาและเอาชนะตวนอ๋องได้ เพื่อให้พวกเขาชดใช้กับหนี้เลือดที่มีต่อฉัน เวลาอยู่ต่อหน้าเธอ ฉันพยายามปกปิดอดีตที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นอากัปกิริยา หรือคำพูดคำจา ก็ต้องพยายามทำให้ดูเหมือนคนยุคปัจจุบัน ที่เธอคุ้นเคยมากที่สุด ฉันกลัวว่าเธอจะตกใจหนีไป ถ้ารู้ว่ามือของฉันเคยเปื้อนเลือดมาก่อน พอฉันเริ่มเผยด้านที่เป็นจางซันออกมา มันก็เหมือนกับว่าฉันถูกบีบบังคับให้ยอมรับความจริงที่ว่า ตัวตนของฉันในตอนนี้ค่อยๆห่างไกลจากจางซันมากขึ้นทุกที ตลอดหลายปีมานี้ ภูตผีปีศาจที่คอยหลอกหลอนอยู่ในความฝัน ได้ลากฉันลงนรกที่ไร้ขอบเขต พอเป็นอย่างนั้นหลายครั้งเข้าก็เริ่มเคยชิน หลังจากที่เธอมาที่นี่ได้ราว1 เดือน จู่ๆฉันก็ฝันว่าเพื่อนในห้องส่งข้อความเรียกให้ฉันลงไปกินข้าวเที่ยงด้วยกัน ตอนที่ตื่นขึ้นมา ฉันยังขว้างถ้วยน้ำแตกไปหลายใบ ฉันอยากให้ในห้องนอนที่กว้างและอ้างว้าง มีเสียงดังโหวกเวก ในตอนนั้นฉันอยากเผาทุกอย่างให้วอด เพื่อจะได้จบชีวิตที่เป็นอยู่นี่เสียที เธอมาช้าเหลือเกิน หวานอิน ที่นี่ไม่มีคนประเภทเดียวกับเธอรออยู่อีกแล้ว ที่เธอเจอคือคนป่วยใกล้ตายเท่านั้น คนที่แทบไม่หลงเหลือความเป็นมนุษย์อยู่ ฉันขอโทษนะ เมื่อกี้ตอนเธออ่านก็แอบหัวเราะไปด้วยใช่ไหม หัวเราะให้มากๆหน่อย ที่ผ่านมาฉันว่าเธอดูไม่ค่อยมีความสุขเอาเสียเลย ฉันบอกไม่ถูกว่ารักเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ ในฐานะจางซัน การรักเธอดูเหมือนสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่ในฐานะเซี่ยโหตั้น การรักเธอแทบจะเป็นความคลั่งไคล้ ตั้งแต่ฉันรู้ใจตัวเอง ฉันก็ยิ่งกลัวว่าเธอจะรู้ความจริง คนที่ใกล้จมน้ำจะคว้าสิ่งที่ลอยมาใกล้ที่สุด เพื่อให้ตัวเองรอดชีวิตตามสัญชาตญาณ แต่เวลาที่พวกเขาอยู่ห่างจากฝั่งไกลเกินไป จนไม่อาจได้รับความช่วยเหลือ การคว้าแผ่นไม้เอาไว้ มีแต่จะทำให้แผ่นไม้นั้นจมไปด้วยกัน ฉันหวังว่าอย่างน้อย ฉันจะไม่ดึงเธอให้ต้องเปื้อนเลือดร่วมกับฉัน หวังว่าท่ามกลางพายุคลั่ง ที่ไม่มีท่าทีจะสงบนี้ เธอยังจะมีที่ให้พักพิง หลับไหลได้อย่างเป็นสุข หวังว่าจะได้เผชิญกับแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงและความกลัวช้ากว่านี้ และสิ่งสุดท้ายที่ฉันหวังก็คือ ฉันอยากเห็นเธอสดใสร่าเริง ประดุจเปลวไฟที่ร้อนแรงตลอดไป ให้เธอเป็นหวานอินที่ไร้ซึ่งความหวาดกลัว มีความกล้าหาญเหมือนยามที่พบกันครั้งแรก ถ้าเธอเกิดใจฝ่อ รู้สึกหวั่นใจ ต้องการพลังจากคนที่เป็นพวกเดียวกับเธอ ถ้าอย่างนั้นฉันจะแสร้งเป็นพวกเดียวกัน ให้เธอสบายใจ จนกว่าฉันจะตาย ฉันไม่มีบ้านเกิด เธอเป็นบ้านเกิดของฉัน ตอนนั้นฉันวางแผนไว้อย่างนี้ แต่คิดไม่ถึงว่าวันนี้จะมาเร็วกว่าที่คิด เดิมทีฉันคิดว่าจะล่อตวนอ๋องให้อยู่ห่างจากเธอให้ได้ พรุ่งนี้ฉันจะทำตามแผนที่วางไว้ ถ้าเกิดฉันทำสำเร็จ ภาระของเธอก็จะเบาลงหน่อย แต่ถ้าฉันล้มเหลว เธอก็ทำตามแผนที่เขียนไว้บนกระดาษแผ่นสุดท้าย คิดว่ามันจะทำให้เธอหนีออกไปจากที่นี่ได้ หนทางหลังจากนั้น เธอคงต้องเดินไปเพียงลำพัง แผ่นดินกว้างใหญ่ ผู้คนหลากหลาย เธอต้องระวังตัวให้มาก ถึงฉันจะโกหกเธอไว้มาก แต่นี่เป็นความจริงอย่างที่สุดแล้ว เธอเป็นคนที่กล้าหาญและเก่งกาจมากที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาทั้งสองชาติ เธอจะเป็นคนที่ยืนหัวเราะเป็นคนสุดท้าย เป็นคนที่ยืนหยัดได้นานที่สุด มาถึงตรงนี้ ถ้าเธอให้อภัยฉัน พอถึงหน้าเทศกาล เธอก็นั่งกินหม้อไฟ แบบนี้ฉันจะได้ไปนั่งกินเป็นเพื่อนด้วย จางซัน นอกจากนี้ยังมีกระดาษที่เขียนตัวอักษรเต็มพืชอีกแผ่นหนึ่ง พร้อมกับสิ่งของชิ้นเล็กอีกชิ้นหนึ่ง ขณะหวีหว่านอินอ่านถึงตัวอักษรสุดท้าย แสงสุดท้ายของวันก็พลันลับหายจากขอบฟ้าอย่างพอดิบพอดี องครักษ์คว้าเถาวัลย์มาปิดปากถ้ำอย่างเงียบเชียบ ก่อนจะกระซิบเตือนให้เธอรีบพักผ่อน หวีหว่านอินเก็บจดหมายสอดไว้ในอกเสื้อแล้วนอนลง อากาศยามค่ำคืนบนยอดเขานั้นเย็นเยียบ จนแทบแทรกเข้าไปถึงกระดูก หวีหว่านอินรับรู้ถึงความหนาวที่ค่อยๆคลืบคลานจากปลายเท้าขึ้นมาอย่างช้าๆ ความเย็นยะเยือกเกาะกุมร่าง ราวกับจะเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นหิน เธอกลัวเหลือเกินว่าหากเผลอหลับไป อาจไม่มีวันได้ตื่นขึ้นมาอีก จึงนอนลืมตานับเลขในใจอย่างเงียบงัน มีเสียงขยับกายแผ่วเบาขององครักษ์ที่ลุกขึ้นไปผลัดเวรเฝ้าระวังภัย อีกทั้งยังมีเสียงหอนของสุนัขป่าดังแว่วมาจากที่ไกลๆ วันรุ่งขึ้น อีหว่านอินและเหล่าองครักษ์ออกเดินทางแต่เช้าตรู่ พวกเขาหาลำธารสายเล็กๆ เพื่อชำระล้างคราบเลือดและสิ่งสกปรกที่ติดตามตัว อีหว่านอินสวมชุดแบบบุรุษที่ตัดเย็บจากผ้าเนื้อหยาบ ซึ่งคาดว่าเซียโหตั้นเป็นผู้เตรียมไว้ให้ เพื่อความสะดวกในการปลอมตัวหลบหนี ยังมีเสื้อผ้าและเครื่องใช้ที่จำเป็น อย่างเช่นไต้จุดไฟ รวมถึงมีดสั้นเล่มเล็กที่อยู่ในห่อผ้า เพื่ออำพรางกาย อีหว่านอินจึงต้องแปลงโฉมด้วยการติดหนวดปลอม จากนั้นเผากระดาษจดหมายตรงริมน้ำ เธอยืนมองกระดาษที่ถูกเปลวไฟกลืนกินจนม้วนงอ ก่อนกลายเป็นเถ้าถ่าน ปลิวตกลงไปในลำธาร และถูกกระแสน้ำพัดห่างออกไปทีละน้อย จากหางตาเธอเห็นองครักษ์หลายคนมองมาด้วยแววตาคล้ายอยากจะพูดอะไรบางอย่าง ก่อนจะนึกขึ้นมาได้ว่า นับตั้งแต่อ่านจดหมายจบ เธอยังไม่ได้เอื้อนเอ่ยสิ่งใดแม้แต่คำเดียว เธอกระแอมเบาๆ ให้ลำคอที่แห้งผากชุ่มชื้น แล้วเอ่ยว่า อาการบาดเจ็บของพวกเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง องครักษ์คนหนึ่งตอบ บาดแผลเล็กน้อย ไม่เป็นอะไรมากพะยะค่ะ พวกเราต้องหาที่ที่มีผู้คนอยู่ จึงจะพอถามไถ่ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ เมื่อองครักษ์เห็นสีหน้าของหวีหว่านอินดูปกติ มิได้เรียกร้องจะกลับเมืองหลวง ก็รู้สึกโล่งใจ รีบตอบว่า กระหม่อมได้รับคำสั่งให้คุ้มกันฮองเฮา ตอนนี้สถานการณ์ภายนอกยากจะคาดเดา ถ้าตวนอ๋องยังไม่ตาย กองทัพทั้งสามที่สนับสนุนเขาจะต้องเคลื่อนพลมายังเมืองหลวง เพื่อช่วยให้เขาขึ้นครองบัลลังก์ ซึ่งกองทัพทั้งสามมาจากทั้งเหนือใต้และตะวันออก กระหม่อมคิดว่าพวกเราควรหาที่ซ่อนตัวให้ได้ ก่อนที่พวกเขาจะมารวมตัวกัน พวกเราจะเดินทางลงใต้ หวีหว่านอินสะพายห่อสัมภาระขึ้นบ่า หมุนตัวเดินนำหน้า องครักษ์ตะลึงงัน รีบตามไปช่วยถือห่อผ้า ฮองเฮา ทางทิศใต้เสี่ยงจะปะทะกับกองทัพฝ่ายขวา ที่กำลังเคลื่อนพลเข้ามานะพะยะค่ะ หวีหว่านอินมองตรงไปข้างหน้า เดินทางลงใต้ เราจะไปเมืองเพ่ยหยาง นี่เป็นความต้องการของฝ่าบาท เมืองเพ่ยหยางเป็นเมืองเล็กๆ ที่ไม่มีความสำคัญแต่อย่างใด ไม่ได้มีชัยภูมิที่ได้เปรียบใดๆ แล้วเหตุใดจึงจะไปที่นั่น องครักษ์มองอีหว่านอินอย่างงุนงง หรือฮ่องเต้จะแอบสั่งสมกำลังพลไว้ที่นั่น แต่ถ้ามีกำลังทหารจริง เมื่อวานก็ควรจะเรียกใช้ได้แล้ว ทำไมถึงได้รอมาจนป่านนี้ อีหว่านอินเหมือนคนกำความลับอันยิ่งใหญ่ ก้าวเท้าไปเรื่อยๆพลางกล่าว ลำบากพวกเจ้าแล้ว ช่วยคุ้มกันข้าไปที่แห่งนั้นเถอะ ตอนนี้ยังมีเสบียงเหลืออีกหรือไม่ หวีหว่านอินรับอาหารแห้งมาถือไว้ เธอเดินไปกินไป บังคับให้ตัวเองกินอาหารให้มากที่สุด องครักษ์ที่ก้าวตามอยู่ด้านหลัง ได้แต่มองตากันอย่างกังวล พวกเขาไม่รู้เนื้อหาในจดหมาย และไม่รู้ว่าการให้ฮองเฮาอ่านจดหมายก่อนเวลาอันควร เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ หลังจากเดินทางกันมาได้ครึ่งวัน ก็เริ่มมองเห็นบ้านเรือนที่ปลูกอยู่ห่างๆกัน นอกจากหวีหว่านอินและเหล่าองครักษ์แล้ว บนถนนยังพอเห็นชาวบ้านที่กำลังเดินทางกันอย่างประปราย พวกเขาเหล่านั้นรีบเร่งเคร่งเครียด องครักษ์คนหนึ่งลองเข้าไปพูดคุยกับชาวบ้าน เมื่อคนเหล่านั้นเห็นคนแปลกหน้า ก็เข้ามาถามข่าวคราวภายนอกกับองครักษ์ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ทั้งสองฝ่ายต่างทำหน้าเหลอหลา แลกเปลี่ยนข้อมูลที่มีกันอยู่นาน ชาวบ้านรู้เพียงว่ามีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นภายในเมือง มีเลือดไหลนองจนแม่น้ำกลายเป็นสีแดง วันนี้ประตูเมืองหลวงถูกปิด ไม่มีใครเข้าออก อย่าว่าแต่ใครจะแพ้ชนะเลย พวกเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครสู้กับใคร ช่วงพลบค่ำ หวีหว่านอินมีอาการหนาวสั่น เวียนหัวตาลาย เดินไม่ไหว เธอยกมือแตะหน้าผากตัวเอง ถึงได้รู้ว่าตนมีไข้สูง องครักษ์พากันตื่นตระหนก แต่หวีหว่านอินกลับกล่าวด้วยสีหน้าราบเรียบ ไม่เป็นไร นอนพักสักงีบก็คงดีขึ้น พวกเราไม่ควรพักที่โรงเตี๊ยม เพราะนั่นจะเป็นการเปิดเผยร่องรอยของพวกเรา ทางที่ดีก็ลองไปขอค้างแรมกับชาวบ้านดู จะปลอดภัยกว่า เดินมาได้อีกครึ่งลี้ ท้องฟ้าก็มืดลง มีแสงไฟวิบวับจากที่ไกลๆ พอจะมองเห็นว่าเป็นบ้านคน องครักษ์เข้าไปเคาะประตูของบ้านหลังหนึ่ง มีหญิงชราที่ดวงตาแดงก่ำเดินมาเปิดประตู นั่นใครนะ องครักษ์ส่งยิ้มให้ ท่านป้า พวกเราตั้งใจเดินทางมาเยี่ยมญาติในเมืองหลวง คาดไม่ถึงว่าจะถูกโจรดักปล้นกลางทาง พอได้ยินว่าในเมืองเกิดเหตุวุ่นวายก็ไม่กล้าเข้าไป พอดีสหายคนหนึ่งล้มป่วย พวกเราเองก็จนปัญญา ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ทั้งเนื้อทั้งตัวมีเงินเหลืออยู่เพียงเท่านี้ จึงอยากขอให้ท่านป้าเมตตา แบ่งข้าวให้กินสักมื้อเถิดนะขอรับ ว่าแล้วก็ยัดเงินอีแปะกำหนึ่งใส่มือนาง หญิงชราถอนใจแล้วกล่าวว่า เข้ามาเถอะ น่าสงสารจริงๆ ช่วงนี้ในหมู่บ้านมีคนถูกปล้นหลายราย ดูท่าหัวขโมยกลุ่มนี้น่าจะมีฝีมือ หญิงชราหมุนตัวเดินเข้าบ้านพลางบ่นไปเรื่อย องครักษ์ประคองหวีหวานอินเข้าไปด้านใน พบว่าแสงไฟที่พวกเขาเห็นจากด้านนอกนั้น ก็คือไฟจากอ่างกระเบื้องที่วางอยู่กลางลานบ้าน หญิงชราพาพวกเขาเข้าไปในห้อง ส่วนตัวเองก็ถอยกลับมานั่งเผากระดาษเงินกระดาษทอง อยู่ข้างอ่างกระเบื้อง องครักษ์ถาม ท่านป้า นี่มัน หญิงชรานั่งหันหลังให้พวกเขา นางส่ายหน้า ครู่ถัดมาก็มีเสียงสะอื้นดังขึ้น ในตอนนี้เอง ชายชราคนหนึ่งก็เดินเข้ามาตอบแทนนาง พี่ชายของนางอาศัยอยู่ใกล้เขาเป่ยซาน เมื่อวานดันไปเจอเหตุการณ์ ช่วงที่ตวนอ๋องก่อกบฏเข้าพอดี ทุกอย่างชุลมุนวุ่นวาย ตายไปตอนไหนก็ยังไม่รู้ หวีหว่านอินใจเต้นแรง ถามเสียงแหบว่า ตวนอ๋องก่อการสำเร็จหรือไม่ ชายชราส่ายหน้าติดติดกัน คนที่มาแจ้งข่าวเล่าว่ามีคนตายมากมาย ที่ตายมากที่สุดน่าจะเป็นทหารรักษาพระองค์ ส่วนเรื่องอื่นเขาก็ไม่รู้แล้ว หวีหว่านอินรู้สึกเบื้องหน้าดำมืด ร่างโอนเอ็น ตายมากที่สุดคือทหารรักษาพระองค์ ถ้าไม่ใช่เพราะในกลุ่มทหารรักษาพระองค์มีคนทรยศ ก็ต้องเป็นตวนอ๋องที่ซุ่มซ่อนกำลังทหารอยู่บริเวณนั้น แต่ไม่ว่าจะเป็นเพราะเหตุใด เซียโหตั้นคงโชคร้ายมากกว่าโชคดี องครักษ์ที่อยู่ใกล้ที่สุดรีบประคองร่างหวีหว่านอินเอาไว้ แล้วกล่าวว่า ท่านลุง แม้จะรู้ว่าไม่ค่อยเหมาะสม แต่ว่าสหายของพวกเราไม่สบายจริงๆ ท่านพอจะมีอะไรให้กินรองท้องสักหน่อยหรือไม่ หลังจากนั้นอีกครู่หนึ่ง ทุกคนก็ถือชามบะหมี่กินกันอย่างตะกละตะกลาม ภายใต้แสงตะเกียงอันริบหรี่ที่สะท้อนอยู่บนผิวน้ำแกง บ้านหลังนี้ถือว่ามีความเป็นอยู่ที่ดีพอสมควร พวกเขาเพิ่มไข่ไก่ลงในชามบะหมี่ของหวีหว่านอินอีกฟองด้วย อีหวานอินยกชามซดน้ำแกงร้อนๆไปได้ไม่กี่คำ มือที่เคยสั่นระริกก็ค่อยๆหยุดสั่น สมองที่หนักอึ้งเริ่มใช้การได้ หากตวนอ๋องเป็นฝ่ายมีชัย เซียโหตั้นย่อมตกอยู่ในอันตราย ถ้าไม่ถูกสังหารในระหว่างการสู้รบ ก็คงถูกจับขังไว้ในวังหลวง เพื่อรอวันที่ตวนอ๋องขึ้นครองราชย์ได้อย่างชอบธรรม ถึงตอนนั้นเซี่ยโหตั้นก็จะถูกกำจัดทิ้ง เวลานี้สิ่งที่พวกเธอทำได้ ก็คือภาวนาขอให้เป็นอย่างหลัง เมื่อหญิงชราเผากระดาษเงินกระดาษทองเสร็จ ก็เดินกลับเข้าห้อง ด่าทั้งน้ำตา คนชั่วช้าอย่างตวนอ๋อง แม้แต่สวรรค์ก็ทนดูไม่ได้ ถึงได้บันดาลให้เกิดแผ่นดินไหว พูดเบาๆหน่อย ชายชรากดเสียงเตือน แล้วฮ่องเต้น่ะดีแค่ไหนเชียว คนเฒ่าคนแก่มักกล่าวว่า เมื่อใดที่ฮ่องเต้ขาดคุณธรรม แผ่นดินจะสั่นไหวขึ้นมา ฮ่องเต้ทรราชนั่นสังหารได้แม้แต่ไทเฮา มือที่จับตะเกียบของอีหว่านอินพลันชะงัก หญิงชราโต้ จะมั่นใจได้อย่างไรว่าไทเฮาถูกฮ่องเต้สังหาร เรื่องภายในราชวงศ์เป็นอย่างไร คิดว่าชาวบ้านอย่างพวกเราจะรู้ความจริงงั้นหรือ ชายชราโบกมือไปมา ใหญ่แก่เอ้ย เจ้าน่ะสายตาคับแคบ ข้าไม่คุยด้วยแล้ว ข้าสายตาคับแคบ แล้วคิดว่าพี่ชายข้าสายตาคับแคบด้วยหรือ หญิงชราโมโห เขาเคยเล่าให้ข้าฟังว่าฮ่องเต้แบ่งที่นาตามจำนวนคน ซ้ำยังลดการเก็บภาษีอากร พระองค์สังหารขุนนางชั่วตายไปตั้งเยอะ หวีหวานอินถาม ขุนนางชั่วหรือ ชายชราปลายตามองภรรยา คล้ายกับจะเตือนไม่ให้นางพูดมากไปกว่านี้
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ